Remaining.
เฮ้ยเจอเส้นระดับประเทศนะครับไปละ แบบนี้เขาเรียกว่าเม็ดอะไรอ่ะ มันมีเม็ดสีแดงอีกไม่ใช่เหรอ แล้วก็มีเม็ดสีส้มเม็ดสีแดงนี่คือ1 ใน 10ใช่ไหม หรือ1 ใน 100 1 ใน 100นางงามใช่ไหม มันมีเม็ดสีแดงๆไม่ใช่เหรอผมจำได้ว่ามันมีเม็ดสีแดงๆนะครับอันนี้เม็ดสีม่วงนะ อันเนี้ยเม็ดสีม่วง แต่ skin เขาสวยมากเลยนะเตียวเซียนนะ
Welcome to Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds. Prepare to engage.
ยืนดีๆนะ โอ้ขอบคุณมากๆครับ อ๋อเล่นโหดด้วยครับขอบคุณมากๆครับ ดู skin เทลดิ skin เทลสวยๆนะครับ กี่บาทไม่รู้ น่าจะแพงอ่ะ ยิงมังกรเล็กไปก่อนครับยิงมังกรเล็กไปก่อน ยิงดีๆไปก่อนนะเดี๋ยวผมไปเช็คเลสก่อนนะครับท่าน เลสอยู่ดีนะครับ ล่างสามนะครับกิ๊กซี่เข้ากลางแล้ว ไม่ไหวแบบปล่อยไปก่อนนะครับ วันนี้ไม่พร้อมแบกใครเหรอ กำลังแขนไม่มีนะ โอ้ย
I need backup.
ตายไปแล้วเนี่ย สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ เราต้องกดตรงไหนว่ายังไม่เวล2นะ อ๋อไม่มีแค่ยังไม่อันตีนะ ยังไม่มีรองเท้าเลยขอรองเท้ากันได้ไหม หนามตำ วิวเอลซ้ายนะครับวิวเอลซ้ายนะ
Slayer
<coughs>
have appeared. Pay attention to middle lane.
ไปมังกรเยอะนะครับวิบมากลางแล้ววิบมากลางแล้ว เวเลสตบโอเมนโชหน่อยเด้อ ใจเย็นนะใจเย็นนะไม่ต้องรีบนะ <laughs> เมื่อกี้รถเปิดเฟิร์สบัตแต่ใครตายเนี่ยโอ้ยเราดีกว่า รีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บเมียตีแล้วเมียตีแล้ว
An ally has been defeated.
เฮ้ย โอ้โห มันเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ได้เลยเพนอะ ดู ยังไม่ทันไปไหนเลือดเด้งครึ่งแล้วครึ่งหลอดแล้วครับ เอาถอยไป ป่ามานะป่า เข้ามานะครับ โอ้
Ultimate is not ready.
ล่างเยอะนะล่างเยอะนะระวังนะครับวิบอยู่โซนไหนก็ไม่รู้นะ มังกรก่อนนะมังกรก่อนนะ
Advance on the enemy.
ใจเย็นครับใจเย็นครับ คิซี่มากลางครับคิซี่มากลาง
Retreat.
กินดีๆกันไปก่อนนะจ๊ะ ต้องเล่นกันที่ระยะแล้วมั้งเทลจ๋า คุณมิลกี้เอาไงดี เขาดักเขาดักเขาดัก เขา <coughs> ดักเขาดัก
Retreat. Retreat.
ผมก็เล่นดักนะ มันสุ่มมาโดนตลอดนะ
Pursue the enemy. With.
เอาไอ้ตัวนี้ก่อน โอ้ย สวย สวย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ผมการบอลให้อยู่ครับการบอลให้อยู่
Your team has destroyed a tower.
ฮาวิมีอันติครับ
An enemy has been defeated.
สวย
Keep an eye on the tower.
An ally has been defeated.
กำลังไปกำลังไป
Enemy missing in Slayer Lane. Has been defeated.
กลางนะครับระวังกลางนะครับคิกซี่อยู่กลางนะครับเทนเข้ากลาง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ย
Enemy ultimate.
ก็คลิปอยู่น่าจะได้ป้อมอยู่
Your team has destroyed a tower.
โมเมนต์อยู่บนนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ปิ๊บอยู่กลางครับ เฮ้ย โอ้ย15 วิดักเกิดนะครับ15 วิดักเกิดเดี๋ยวเคลียร์กลางก่อนนะแป๊บนึงครับ
Dragon and Slayer have evolved. Attack Slayer!
เอลสูครับเอลสูเขาวางแถบไว้หลังดาร์กหรือเปล่า
Your team has reclaimed the Holy Dragon!
An ally has been defeated.
ไม่เป็นไรครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สู้ๆนะครับ
Dark Slayer has been defeated.
Your tower has been destroyed.
อุ้ย
An enemy has been defeated.
โมเมนต์สวยฟรีเลย
Your tower has been destroyed. Shut down.
ฝากไวเลสเคลียร์บนไวๆด้วยนะ
An enemy has been defeated.
สวย
Follow me to the future! Your team has destroyed a tower.
กลางได้อยู่นะครับกลางได้อยู่ อย่าแช่นานนะอย่าแช่นานนะระวังนะ
It's all about me!
เทนมากลางแล้ว สวยครับ
Destroyed a tower.
ได้อยู่ได้อยู่
An enemy has been defeated.
ว้าย
Your team has destroyed a tower.
บินเข้าเอลสูเฉยตายเลย
Your team has destroyed a tower.
สวยครับ โมเมนต์วับกลับไม่ทันแล้วสวยเวเลสเราสตรีมอยู่
Your tower has been destroyed.
สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมด้วยนะครับ เขาเล่นเก่งอยู่นะ มีแม็ก เล่นไม่ค่อยดีเลย ถ้าเพื่อนเราไม่ carry เราก็ไม่กล้าแม็กอะนะ
The Ice Blade.
มาของคุณมิวกี้นะครับเทวนานะครับแล้วก็คุณ MPA นะครับ พี่ดวงนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆครับ